วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยของเราเล่าวินาทีสุดระทึกชั้น 15 ใจกลางกรุงเทพมาซาดะอิชินะครับเผยนาทีระทึกแผ่นดินไหวเมียนมาสะเทือนถึงไทยต้องรีบอพยพจากชั้น 15 มาซาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยของเรานะครับเปิดเผยผ่านโลกโซเชียลมีเดียถึงประสบการณ์สุดระทึกขณะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะส่งผลให้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะอาคารสูงที่มีการโยกไหวเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมาวัดความรุนแรงได้ 8.2 ที่ความลึกประมาณ 10 กิโลเมตร จุดศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 22.07 ลองติจูดอยู่ที่ 96.12 แรงสั่นสะเทือนจากจุดกลางส่งผลให้เกิดอาการสั่นพ้องกับเคลื่อนไหวความถี่ทำให้อาคารสูงในกรุงเทพรู้สึกถึงแรงสั่นไหวอย่างชัดเจนอิชิอิเล่าว่าขณะเกิดเหตุการณ์นั้นเขาอยู่บนชั้น 15 ของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในกรุงเทพและต้องรีบอพยพลงมาบนพื้นที่ที่ปลอดภัยตอนเริ่มสั่นผมคิดว่ามันน่าจะหยุดแล้วแต่แรงสั่นยังคงต่อเนื่องผมเลยเก็บของและวิ่งมาจากชั้น 15 ตอนนี้ปลอดภัยดีครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงกุนซือทีมชาติไทยกล่าวนะฮะ ช่อง MJ Sport นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบอุทกภัยแผ่นดินไหวด้วยนะครับได้ข่าวว่าตึกถล่มมีคนติดอยู่ข้างในด้วยนะฮะขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ ด่วนแฟนชาวไทย ซึ้งใจสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โพสต์ข้อความส่งกำลังใจถึงประเทศไทยเหตุการณ์แผ่นดินไหวระทึก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษร่วมแสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทย โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีแรงสั่นสะเทือนขนาดมากถึง 8.2 ที่มีศูนย์กลางอยู่ในประเทศเมียนมาส่งผลกระทบถึงประเทศไทยและมีเหตุอาคารถล่มในบางพื้นที่ โดยปีศาจแดงแมนยูนะครับได้โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นประเทศไทยโดยระบุข้อความว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอส่งความห่วงใยถึงคนไทยทุกคนและครอบครัวของผู้ประสบเหตุอาคารถล่มขอให้ทุกคนและทุกชีวิตปลอดภัย โดยข้อความดังกล่าวนะครับได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลกโดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยที่ต่างเข้ามาขอบคุณสโมสรที่แสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์นี้นะฮะ ด่วนขนคิงลุกงาบงาบ ไม่ใช่แค่จูดเบลแต่อิชิยังได้อีกหนึ่งแข้งเทพยุโรปเตรียมฉีกเกมรับคู่แข่งเอเชีย ฟีฟ่าเดย์รอบนี้นะฮะคงไม่พลาดแล้วนะครับที่จะได้ตัวจูดซุนสเบลกองหน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่ประกาศตัวอย่างชัดเจน ว่าทีมชาติไทยเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่เขาจะลงเล่นให้หลังจากถอดธงชาติอังกฤษออกจาก IG ส่วนตัว ซึ่งการถอดธงชาติอังกฤษออกจาก IG ส่วนตัวของจูดเบล มันเกิดขึ้นช่วงหลังทีมชาติไทยเสร็จสิ้นภารกิจฟีฟ่าเดือนมีนาคม แต่ไม่ใช่แค่จูดเบลนะครับเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มาซาอิชิจะได้ตัวเข้ามาเสริมเกมรุกในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน แต่มาซาอิชิจะได้ตัวเอราวันแกนิยาปีกจอมทะลุทะลวง ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากโอลิมปิกลียงเข้ามาเสริมแกร่งเกมรุกในช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งหน้าอีกด้วยนะฮะโอ้ ตื่นเต้นจริงๆนะฮะซึ่งเอราวันแกนิยานะครับเปิดเผยแล้วว่าเขาพร้อมเล่นกับทีมชาติไทยทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ก็ตามหากโค้ชเรียกตัวเขาก็พร้อมที่จะเดินทางเข้าสู่ทีมในทันที ซึ่งนี่แหละจะเป็นกุญแจสำคัญที่นักเตะลูกครึ่งตัวเทพจากยุโรจะเข้ามาแก้ปัญหาเกมรุกของทีมชายให้มีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นหลังจากอิจิพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้มานานนะฮะ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนนะครับเล่นในยุโรปนะครับ ส่วนเอราวันเกนิแย่นั้นอายุน้อยนะครับท่านผู้ชม จูดซุนซับเบลก็อายุน้อยนะครับโดยจูดซุนซับเบลเนี่ยเป็นสไตล์ที่ ทีมชาติไทยต้องการนะครับนั่นก็คือโป้งเดียวปิดบัญชีนะครับ พอมาได้เอราวันเกนิแย่เนี่ยเป็นตัวทำเกมลุกด้วยนะครับไปกันใหญ่เลยทีมชาติไทยนะครับจะมีแนวลุกที่สุดยอดนะครับ เอราวันเกนิแย่เนี่ยไปกับบอลได้ดีกระชากลักเลื้อยสร้างสรรค์โอกาสนะครับส่วนตัวจบสกอร์นะครับอย่างจูดซุนซับเบลรอยิงนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหลงตัวจริงๆนะครับทีมชาติไทยชุดนี้ กับการคุมทีมของมาซาดะอิชิอินะครับ แล้วก็ยังมีชนาธิปสงกระสินเป็นพี่ใหญ่ด้วยนะครับใน ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับต้องปั้นเจนใหม่ขึ้นมานะฮะ ก็อยากได้อยากโดนนะครับรีบๆมาลงเล่นร่วมกันแล้วเราจะได้เห็นฝีเท้ากันอย่างเต็มที่นะครับขนคิง stand up ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นก่อนเกมพบกับทีมชาติไทยก่อนเจอทีมชาติไทย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU17 ปีนะครับภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภเตรียมลงสนามอุ่นเครื่องนัดสำคัญพบกับทีมชาติญี่ปุ่นU17 ปีทัพอันดับที่ 1 ของทวีปเอเชียในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายน โดยทีมชาติไทยอยู่ ในกลุ่ม A ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานและจีน ส่วนทีมชาติญี่ปุ่น U17 ปีอยู่ในกลุ่ม B ร่วมสายกับออสเตรเลีย เวียดนามและ UAE เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นก่อนอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย U17 ปีกันหน่อยนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 อยากเห็นศักยภาพของญี่ปุ่น U17 ปีหวังว่าจะได้เล่นกับการเป็นทีมอันดับที่ 1 ของเอเชียนะ คอมเมนต์ต่อไป ทีมไทย U17 ปีเป็นทีมที่มีเทคนิคที่ดีห้ามประมาทนะ คอมเมนต์ต่อมา ถึงจะเป็นแมตช์กระชับมิตรแต่ก็แพ้ไม่ได้ต้องเล่นให้เต็มที่เพื่อชัยชนะ คอมเมนต์ต่อไปทั้งสองทีมกำลังเตรียมตัวสำหรับ U17 ปีเอเชียคัพ จะเป็นผลดีกับทีมไทย คอมเมนต์ต่อมาได้ยินมาว่านักเตะดาวรุ่งของไทยมีทักษะเฉพาะตัวที่ดีรอดูเลยว่าจะเล่นยังไง คอมเมนต์ต่อไปฉันคิดว่าญี่ปุ่นจะชนะไทย 2-0 จะประมาทไทยไม่ได้นะ คอมเมนต์ต่อไปนี่เป็นเกมทดสอบที่สำคัญก่อนศึก U17 ปีเอเชียครับอยากเห็นความพร้อมของทีม คอมเมนต์ต่อไป ญี่ปุ่นอยู่ในกลุ่ม B แต่ก็มีโอกาสเจอไทยอีกครั้งนะในรอบน็อกเอาท์ คอมเมนต์ต่อมาไทยเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายอยากรู้ว่าการต่อบอลของญี่ปุ่นจะสู้ได้แค่ไหน คอมเมนต์ต่อไป ทีมไทยเป็นคู่แข่งที่ดีในการทดสอบเกมรุกของญี่ปุ่น หวังว่าจะยิงประตูได้เยอะๆคอมเมนต์ต่อไป ไทยเป็นหนึ่งในทีมที่พัฒนาในเอเชียสนใจว่าญี่ปุ่นจะใช้เทคนิคอะไรจากการพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปนี่เป็นโอกาสที่ดีในการเช็คแนวรับอยากเห็นว่าญี่ปุ่นจะรับมือกับเกมสวนกลับของไทยได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ทำให้เราเห็นว่านักเตะดาวรุ่งของญี่ปุ่นพร้อมแค่ไหน และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับไทยในระดับ U17 ปีจะสู้ได้ขนาดไหนญี่ปุ่นต้องชนะให้ได้เพื่อเสริมความมั่นใจก่อนทัวร์นาเมนต์แมตช์นะฮะนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ เล็งเห็นนะฮะเอาทีมชาติไทยเราไปอุ่นเครื่องนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับส่วนทีมชาติไทยนะครับ U17 ปีในยุคของเสด็จเจเด็ดมีลาภนะครับก็รับรองนะครับมีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะปรเมศระอองดีนะครับพร้อมจวด นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่29 มีนาคมนะฮะ